จุดเด่นของรถในตระกูล Scrambler Ducati ส่วนหนึ่งก็คือการเปิดกว้างให้ผู้ขับขี่ได้มีการถ่ายทอดตัวตน หรือทำการตกแต่งรถผ่านการแต่งรถหรือที่เรียกว่า Customize ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้ขับขี่ในเจเนอเรชันที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากนะครับ โดยในปัจจุบันนี้เราได้เข้าสู่ Scrambler Generation ที่ สอง แล้ว นั่นคือ Second Generation ซึ่งยังคงคอนเซปต์การขับขี่ง่ายและปลอดภัย มีความทันสมัยทั้งในเรื่องดีไซน์และอื่นๆ แต่ยังคงความเป็น Scrambler ไว้อย่างเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมครับ โดยเฉพาะ Ducati Scrambler Icon นี้จะสังเกตได้ว่ามีสีที่เพิ่มมาให้ตกแต่งได้จากสีพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยถึง เก้า สีเลยทีเดียวนะครับ โดยสีพื้นฐานเริ่มต้นจากสีเหลือง สีแดงและสีดำ อันนี้เป็นสีที่มีจำหน่ายกันโดยทั่วไป หลังจากนั้นยังจะมีสีตกแต่งที่เรียกว่าเป็นสีเมทัลลิกและเป็นสี matte หรือสีด้านอีกนั่นเองครับ โดยชุดแต่งสีเมทัลลิกจะมีสีเขียว Jade Green ฟ้า Rio Celeste และส้ม Tangerine Orange ส่วนชุดแต่งสี matte หรือสีด้าน จะมีสีเขียว Storm Green ฟ้า Sparking Blue และแดง Velvet Red โดยบริเวณที่สามารถเปลี่ยนแปลงชุดสีได้ จะเป็นในส่วนของครอบสีถังน้ำมัน บังโคลนทั้งหน้าและหลัง บริเวณครอบไฟหน้า รวมทั้งสติ๊กเกอร์ริมแท็กที่เป็นสีเดียวกับตัวรถบริเวณวงล้ออีกด้วย จะเห็นได้ว่า Scrambler Second Generation ยังคงเปิดกว้างให้คุณได้แสดงออกถึงจินตนาการในการตกแต่งรถของคุณ แสดงความเป็นตัวตนของคุณได้อย่างเต็มเปี่ยมครับสำหรับวันนี้ Scrambler Second Generation รอให้ทุกท่านได้มาทดลองขับขี่ จับจองเป็นเจ้าของกันได้ที่โชว์รูมดูคาติทุกแห่งใกล้บ้านคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ